สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู แบบ ประคอง อัดก้านออกนะครับ อัดก้านออกก็คือเราจะเอาไอ้สลักตัวนี้ ออกมาจากก้านนะครับ ก็ แบบอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งออโต้สองจังหวะ และ เวฟก็คือสี่จังหวะทั่วไป อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเสียบกัน อันนี้ก็คือ ข้อพวกดีมพวกเวฟพวกอะไรนะครับ ก็ใส่ล็อกนี้ ได้สบายเลยนะครับ นี่เลย ประคองมันได้เลย แล้วก็กดได้เลย เหล็กเป็นเหล็ก แข็งนะครับ เป็นเหล็กยางหนา แล้วก็ อันนี้ของออโต้นะครับ เป็นข้อเหวี่ยงมีโอนะครับ เราก็สามารถ ประคองนี้ได้เลย นี่นะครับ มันจะประคองไปให้เลยนะครับ มีทุกด้านครับ ไม่ว่าจะสองสี่ จังหวะหรือว่าออโต้พวกนี้มีหมดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็หลักๆเราก็จะทำหน้าที่เอาไว้ขึ้นให้นะครับ ก็คือหน้าที่เราจะเอาข้อเหวี่ยงไปแปะมันอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้เราก็จะเอา สลักตรงนี้ออกนะครับ วิธีใช้ ก็อย่างนี้เลย ลองไปตรงๆ หาอะไรก็ได้นะครับ ที่มันแข็งๆนะครับ วางไปตรงสลักนะครับ แล้วก็ ลอง ก็กดปกติ นี่นะครับ กดปกติได้เลยนะครับ นี่ก็คือออกแล้วนะครับ อ่ะเรียบร้อย นี่ก็คือ การเอาสลัก โดยการใช้แบบ ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับ ก็ส่วนลูกค้าที่ จะเอาออกตั้งแต่ต้นเลย ให้เราถอดลูกปืนทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าเราถอดเฟืองโซ่เราลิ้นอะไรออกหมดแล้ว ลูกปืนออกแล้ว เราก็วางในแนวนี้นะครับ อ่าแล้วก็ วางให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ วางในลักษณะอย่างนี้ เราก็มือหนึ่งเนี่ยจับข้อเหวี่ยงไว้ เสร็จแล้วก็เอา ทำบูทพวกนี้ก็ได้แข็งๆเลยวาง กดเหมือนเดิม มันก็จะออกหนึ่งฝั่ง และอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อยเอามาทำแบบเมื่อกี้ ก็คือใช้ได้เลยนะครับ สามารถเอาออกได้ ทุกรุ่นแบบของผมใช้ได้ ทุกรุ่นนะครับ จะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ รุ่นดึกดำบรรพ์ได้หมดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมบอกกันเลยนี่จุดของ รถ automatic นะครับ อันนี้จุดของสองจังหวะนะครับ อันนี้จุดของสี่จังหวะทุกรุ่นนะครับ ส่วน ถ้าเจอข้อเหวี่ยงแปลกๆแล้วใส่แล้วติดซ้ายติดขวาติดข้างในสามารถเอาตัวกอกอเปิดมันได้นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้เป็นเหล็กแข็งโป๊กแข็งมาก ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะงอหรือว่ามันจะเสียนะครับ มันเป็นเหล็กแข็งก็ถ้าสนใจ แบบประคอง ข้อเหวี่ยงไว้อัดสลักออกนะครับก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับหรือสอบถามทางเพจ ทางแชท Lazada Shopee ได้หมดนะครับก็ขอบคุณครับ